I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อันบุญทานการกุศลควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนๆไม่หมองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป และก็ญาติโยมที่กำลังเข้ามาฟัง ในการ ถ่ายทอดสดอยู่ในเช้านี้ เช้านี้ที่วัดบ่ายาว ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ต่อจากเมื่อวานที่นายสร้างเพิ่นมาติดตั้งพัดลมเมื่อวานนี้แล้ว6ตัว มื้อนี้เพิ่มมาอีก3ตัว โดยเจ้าภาพ คุณโยมต้นน้ำ <laughs> สาธุเจ้าอาวาสเขียนด้วยลายมือของตนเองเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวให้เจ้าอาวาสเพิ่น เจริญพรกับญาติกับโยมซะก่อน
ขอเจริญพรญาติโยมอยู่ดีมีแฮงสุทุกคน มื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่2ที่ติดพัดลมต่อเมื่อวานนี่ก็บ่แล้ว ติดไป6ตัว มื้อนี้ก็มีคนต้นน้ำเพิ่นได้โอนปัจจัยมา 3,000 บาทเมื่อวานนี่พระอาจารย์ก็ไปซื้อกับลูกศิษย์ ไอ้พัดลมยี่ห้อนี่ยี่ห้อฮาตาริเขาห้อง 1,250
จ้า
ยังบ่ทันได้ต่อเลยเขาลดเองเลย
<laughs> เขาลดให้เนาะ
เขาลดให้ตัวละพันบ่ทันได้ต่อซ้ำอ้าว
ยี่ห้อย่างดี
ฮาตารินั่นนะ
ตาลิสาธุผู้เข้ามาชม ผู้เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ เฟซ ของเจ้าอาวาสเพิ่นเนาะค่ะ ตอนนี้ทั้งสามท่านที่เขามาชม สามท่านสี่ท่านนายสร้าง โอ้นายสร้างเก่งไหลนายสร้างซื้อหยังก่อ ฮะ นะฮะ
ช่างเหลี่ยม
สร้างเหลี่ยมเนาะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดเก่งเก่งมาทางผีซะก่อนโอ้ทางผีจังแจ้งดี นายสร้างเพิ่นมาติดตั้ง สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อสำหรับ เช้านี้ หลังจากฉันภัตตาหารเช้าแล้ว นายช่างเพิ่นก็มาติดตั้งพัดลมต่อให้แล้ว ปรากฏว่าเมื่อเช้าญาติโยมมาโอ้ยเพิ่นว่าจะมันดีหลายว่าซั่น <laughs> เจ้าภาพทั้ง3ท่านเนาะเจ้าภาพหลักๆ3ท่านนำกัน บ่ว่าจะเป็นคุณโยมกังสดานพร้อมกับสามีพร้อมกับครอบครัวของเพิ่น เป็นเจ้าภาพ5ตัว แล้วก็คุณโยมจริยาอึ้ง จากประเทศสิงคโปร์แล้วก็คุณโยมต้นน้ำ สามเจ้าภาพใหญ่ๆหลักๆขอบคุณทั้ง7ท่าน ที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้นายช่าง กำลังติดตั้ง ต่อจากเมื่อวานเปิดเย็นเย็นพี่น้อง <laughs> คุณแม่โยมแม่ทั้งหลาย เมื่อวาน ว่าโอ้ค่ะแม่นบุญผะเหวดบุญกฐินจะแม่นสิดีหลายเนาะได้เปิดพัดลมแนวนี้ พี่น้องเห็นบ่เห็นพัดลมบ่ <laughs> ติดอยู่ตามกกเสาขอบคุณทั้ง5ท่าน6ท่าน7ท่าน ที่เข้ามา ลูกชี้ ลูกชี้ เอาท่านเจ้าอาวาสกำลังเขียน <laughs> ไล่ซื่อเนาะท่านเจ้าอาวาสเขียนไล่ซื่อโดยตนเอง
รายชื่อ
เขียนไล่ซื่อโดยตนเองขอบคุณทั้ง6ท่าน7ท่าน ไปซื้อเองแล้วก็ให้นายช่างมาติดตั้งเขียนซื้อเอาเองทุกพัดลมทุกตัวมีรายชื่อเนาะค่ะเจ้าอาวาสเพิ่นเขียนชื่อเอง
ถามโยมแม่ชื่ออย่างชื่ออย่างแม่
ขอบคุณทั้ง8ท่าน <laughs> อันนี้คุณสศิหอมดวงเนาะสื่อถวาย อันนั้นเป็น
ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง
ตัวที่1คุณสศิหอมดวงอันนี้เป็น คุณจริยาเนาะ อันนี้เป็นคุณอดิศักดิ์ สาธุสาธุ เห็นบุญบารมี เจ้าของ เฮ็ดไว้ ขอบคุณซ้ำ10ท่านตอนนี้10ท่านแล้ว10ท่านแล้ว มึงเจ้าอาวาสเพิ่น <laughs> กำลังเฮ็ดขอบคุณหลายๆเด้อผู้เขามาชม แม่ชียังบ่ทันพาย่างไปพุ่นเพราะว่าเสียงมันดัง เสียงมันดัง อยู่นำเจ้าอาวาสนี่ล่ะไปก่อน <laughs> ตอนนี้10ท่านที่เขามาชม สาธุสาธุอนุโมทนานำกันพี่น้อง คุณบนกำลังรับชม กราบนมัสการฉะฉุสาร โอสาธุ สาธุผู้เข้ามารับชม ตอนนี้8ท่าน9ท่าน10ท่าน แม่ชีบ่ได้ย่างพาไปเมืองทางพุ่นเนาะย่านเพิ่น
ทางเนี่ย
เนี่ยนายสร้างกำลังติดตั้ง กำลังติดตั้งสาธุสาธุค่ะวสันต์เพิ่นว่าแม่หญิงชากังลาวกำลังรับชม สาธุ สาธุสาธุ <laughs> เอา กำลังมึง <laughs> ฮะ
ทางบ่อยฮอดหลายรายชื่อ ไล่ตามรายชื่อเขาเจ้าจังตัวนี้ชื่อจัง อันนั้นชื่อจังซี่อันนี้ มีชื่อแล้ว
มีสื่อสุคนเนาะมีสื่อสุคนตอนนี้เขามา รับชม เป็น8ท่าน9ท่าน10ท่าน ขอความสุขความสวัสดีเด้อความผาสุกความเจริญ จงมีแก่พี่น้องผู้ เข้ามาฟัง การถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายทอดสดที่เฟซของแม่ชี ผ้าไหม นุสราเผื่อแผ่ เจ้าอาวาสเพิ่นกำลังเขียนรายชื่อ มาเอาบาตรเด้อหนูเด้อ อันนี้ คุณคณินหอมดวง พัดลมตัวนี้
เอา
อยู่ในแก้วลูก
คือผมมีถามลูกมีสองมาก็ยัง ถามด้วยกัน
อันนี้เป็น
มาจากที่สังเกต
บุษบาพันมาตร พัดลม งามงามแต่ละตัวพี่น้อง <laughs> สาธุสาธุ ฮะ
ตัวนี้สีขาวสีขาวหมด
จ้า
สีขาวหมดทั้งสามตัว
โทรศัพท์แจ้งดีดี <laughs> ผ้า เนี่ย พี่ ตัวนี้ สราวุธ เจ้าภาพสราวุธเนาะ สาธุสาธุ เนี่ยอีกมาแล้ว <laughs> นายสร้างเห็ดแล้ว ตอนนี้เป็นสีขาวเนาะพี่น้อง แต่ละเจ้าภาพจะซื้อบ่คือกันเนี่ยเจ้าภาพหนึ่งหาตัวนี่ก็ซื้ออีกสีหนึ่ง เจ้าภาพอีกตัวหนึ่งคนเจรยาก็ซื้ออีกสีหนึ่งอันนี้เจ้าภาพ3ตัวก็ซื้ออีกสีหนึ่งเนาะ แต่ละเจ้าภาพจะคนละสีเบิด จังบ่ได้ถามว่าเจ้าภาพผู้นั้น <laughs> ซื้อสีหยัง ซื้อคนละแบบพัดลม ซื้อคนละแบบนานเย็นสบาย สาธุกับคุณต้นน้ำนะคะถึงโอนปัจจัยมาเมื่อวาน 3,000 บาท ติดตั้งแล้ว1ตัว แดงจึงครึง สาธุว่าซั่น <laughs> โอ้เย็นดีเนาะ
เออพอดีครับตัวนี้กัน
เย็นดี
สองแถวนี่
ซื้อนี่พอดีพอดีเย็นดีเลย เย็นดีดี เนี่ยแหละ บุญ อันบุญทาน ขัดที่ค่อยตั้งแต่บุญมักคำเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ทำกับบ่แม่นมาสั่นเพิ่นว่า ค่อยแต่บุญสิส่งให้มันสิได้ดอกหอมใด อันนี้คุณ โยมจริยา ซื้อถวาย อันนี้เป็นถังน้ำ25 ลิตร
อันนี้ที่จะสนใจ
ราคา 2,300 เนาะค่ะ อนุโมทนาบุญน้ำกันเด้ออนุโมทนาบุญน้ำกัน เพื่อจะได้ไปเฮ็ดโรงทาน
ก็ต้องต่ำ
เอาต่ำกว่านิดนึงก็ได้เอาประมาณนั้นก็ได้
เออเนาะ
จ้ะ
มันสิถือคนแน่นะ
แม่นยามเป็นการเป็นงานนะพอดีเลยตัวนี้ เดี๋ยวพอดีโอ้รอบทิศเลยบัด <laughs> โอ้สาธุสาธุ สาธุขอบคุณทั้ง13ท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณหลายๆที่เขามาชม5 ลิตร ราคา 2,300 นะคะ อนุโมทนาบุญน้ำกันเด้ออันนี้สีขาว วันเฉลิมกำลังรับชม อีกตัวหนึ่ง
เอาประมาณนั้นก็ได้ จ้ะ แม่นยามเป็นการเป็นงานน่ะพอดีเลย
สาธุสาธุ
โอ้รอบ
ท่านเจ้าอาวาสเขียนชื่อครบเบิดแล้วล่ะเนาะ
สาธุสาธุ สาธุขอบคุณทั้ง 13 ท่านที่เข้ามาชม ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชม
ที่พี่น้อง กำลังชมอยู่ในขณะนี้อนุโมทนาบุญก็เป็นบุญนะคะอนุโมทนาบุญ ก็เป็นบุญ
อนุโมทนาบุญนำกันเด้ออันนี้สีขาว วันเฉลิม
คุณต้นน้ำ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จไปแล้วทั้งหมด7ตัวแล้วเนาะค่ะ7ตัว เหลืออีก2ตัว เหลืออีก2ตัว สาธุค่ะฮักแดกฮักแห้งแพงไหล สาธุค่ะวสัน สาธุ อนุโมทนาบุญกระไดบุญเด้อพี่น้องเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญทั้งหลาย ที่เขาได้กระทำดีแล้วเนาะ บุญญานุช รัตนภักดีสาธุค่ะวสัน ไล่ซื้อเขียนด้วยท่านเจ้าอาวาส อย่างดีนะพี่น้อง <laughs> สาธุ ตัวหนังสืองาม <laughs> เนี่ยตัวที่8นี่ตัวที่9นะคะ ทั้งหมด9ตัว ทั้งหมด9ตัว ให้พี่น้องได้เมืองกัน เมื่อเช้าโยมออกมาโอ้ยดีไหลดีไหลสันโยมบอกว่าย่องเย็นสวยสวยยามเมื่อเช้า บ่
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องBaoThongbai ยูทูบเบอร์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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณมากๆครับผม